เศรษฐีนี100 ล้านตกอับมายืนขายแซนด์วิชอยู่ข้างทาง
น่าสงสารจัง คนอะไร ดวงมันจะตกต่ำได้ขนาดนั้น
อุ๊ย แต่พวกฉันไม่บอกหรอกนะว่าพวกฉันรวยยังไง เพราะสวรรค์น่ะสั่งให้พวกฉันรวย
น้องดาววีคิดสมาย
คอลเลกชันนี้สวยจัง เดี๋ยวรอบหน้าซื้อคอลเลกชันใหม่เพิ่มดีกว่า เอ๊ะ จะเอาอันไหนใส่ไปงานเลี้ยงคุณหญิงชมพูนุชดีนะ
สวัสดีครับคุณลูกหมู
อ้าว คุณกันพศเชิญนั่งก่อนสิคะ ลมอะไรหอบมาคะเนี่ย
ผมมาคุยธุระเรื่องสำคัญนะครับ
เรื่องสำคัญเหรอคะ คุณกันพศจะเพิ่มวงเงินกู้ให้กับบริษัทเราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หรอกครับ ผมจะเข้ามายึดทรัพย์สินของบริษัทต่างหาก
ฮะ ยึดทรัพย์สิน ทำไมล่ะคะคุณกันพศบริษัทเรากำลังเติบโตไปได้ดีเลยไม่ใช่เหรอคะ
นั่นมันเฉพาะของคุณลูกหมูครับ แต่ที่จริงครอบครัวของคุณลูกหมูก่อหนี้เอาไว้ และเอาบริษัทไปเซ็นค้ำตอนนี้บริษัทโดนฟ้องล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เซ็นค้ำไม่นะคะ แล้วฉันต้องทำไงคะคุณกันพศ
เสียใจด้วยจริงๆนะครับ แต่ผมคงช่วยอะไรคุณลูกหมูไม่ได้ ผมคงช่วยได้แค่ให้เวลาคุณลูกหมู1 อาทิตย์ในการเตรียมตัวย้ายออกครับ เรื่องที่ผมจะแจ้งมีเท่านี้ ผมขอตัวก่อนนะครับ
แล้วหลังจากนี้ ฉันจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ย ว้า มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ไม่เป็นไรหรอก ฉันปูโต๊ะเสร็จแล้ว แหม ขยันจริงๆเลยนะลูกหมู มาก็เช้า แล้วยังช่วยงานในครัวอีก ขนาดเพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์เดียวเองนะเนี่ย ขยันสุดๆไปเลย
ไม่หรอกจ้า ฉันก็แค่อยากช่วยเท่าที่ช่วยได้น่ะ ฉันเองก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะมีฉันคอยช่วยสอนงานอยู่สักอย่าง อย่าห่วงไปเลย
จ้า ขอบคุณมากนะ
ที่บ้านโทรมา ลูกหมู เดี๋ยวฉันฝากเธอเปิดร้านก่อนนะ ฉันขอไปรับสายก่อน
อืม ได้สิ
ฮัลโหลวิวว่าไง พ่อ
พี่วา พี่วาได้ยินอยู่ไหมเนี่ย พี่วา
ไม่เป็นไรนะวา อย่าเศร้าไปเลยนะ
แล้วจากนี้ไป ฉันจะทำยังไงดีล่ะลูกหมู ตัวคนเดียวฉันต้องไม่รอดแน่
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ มีฉันอยู่ทั้งคน ว่าเป็นคนเก่ง แค่นี้สู้ได้สบายอยู่แล้ว ฉันเองตอนที่ล้มละลายมา ฉันยังทำอะไรไม่เป็นด้วยซ้ำ ฉันยังมาถึงตรงนี้ได้เลย
ล้มละลายเหรอ เธอเคยมีธุรกิจด้วยเหรอลูกหมู
ก็นิดหน่อยน่ะ เอาเป็นว่าเราสองคนมาสู้ไปพร้อมกันนะ
อืม ขอบคุณนะลูกหมู
ตายตาย ดูสิยายฝน นี่มันไฮโซลูกหมูนี่ ไหนมาอยู่ในชุดเด็กเสิร์ฟกันละเนี่ย
นี่แกไม่รู้ข่าวเหรอ ว่าเขาเป็นอดีตไฮโซไปแล้ว ฮ่าอินซีสูงส่งบินสง่า ตอนนี้ตกลงมากลายเป็นนกกระแตแต้แวดไปซะแล้ว
คนพวกนี้เป็นใครอะลูกหมู
ก็แค่บริษัทคู่แข่ง สมัยที่ฉันยังทำงานอยู่น่ะ
ใช่ คราวนี้เพราะไม่มีแกมาเสนอหน้า บริษัทพวกฉันทำงานได้สบายขึ้นเยอะเลย
แกน่าจะล้มละลายไปได้ตั้งนานแล้ว พอมาเห็นแกในสภาพนี้สะใจฉันดีจริงๆเลย
ประธานบริษัท เธอเคยเป็นถึงประธานบริษัทเลยเหรอลูกหมู
ประธานบริษัท100 ล้านเลยแหละ เคยมีแต่คนมาตามเอาใจ มาวันนี้ต้องมาเก็บเศษอาหารเน่าๆคนอื่น ตกต่ำจริงๆเลยอะ
หรอคะ แต่ฉันว่าเศษอาหารเหลือๆมันยังไม่เน่าเท่าปากพวกคุณเลยนะคะ
น้อยยี่ลูกหมู ตอนนี้แกไม่ใช่ประธานบริษัทแล้ว หัดเจียมตัวซะบ้างเถอะ
สงสัยจะลืมไปแล้วมั้งว่าตัวเองเป็นแค่เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอก
แล้วพวกคุณล่ะคะ สูงส่งมาจากไหนกัน ถึงต้องมาซ้ำเติมคนอื่นเขา เด็กเสิร์ฟอย่างเรา ก็มีมารยาทและได้รับการสั่งสอนมากกว่าพวกคุณอีก
โยกมันว่าเราไม่มีมารยาทอ่ะ
ผีเจาะปากทั้งคู่ ฉันจะไปฟ้องเจ้าของร้านให้ไล่พวกแกออก ข้อหาปากดีกับลูกค้า
พวกแกโดนดีแน่
เตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเราร่องรอยสวยงาม
เสร็จยัง แซนด์วิชไหมจ๊ะแซนด์วิชมีหลายหน้าเลยนะ
เก็บขยะบนทางทุกชิ้น
ทำสดสดใหม่ๆ อร่อยอร่อยเลยจ้า ชิ้นละ25 บาทเองนะ
ขยันอีกแล้วนะลูกหมู ไปพักก่อนดีไหม เดี๋ยวฉันขายต่อเอง
ไม่เป็นไรหรอกจ้าช่วงนี้คนกำลังมาเลย ต้องขอบคุณแซนด์วิชสูตรของวาแหละ ใครกินก็ติดใจ
โธ่เพราะฉันที่ไหนล่ะเพราะลูกหมูนั่นแหละช่วยทำการตลาดให้ จนตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาไม่ขาดเลย
ดูจากเงินเก็บพวกเราแล้ว อีกหน่อยเราคงเปิดร้านได้ใหญ่ขึ้นนะ คนจะได้เข้ามานั่งกินได้ด้วย ดีไหมวะ
ดีสิลูกหมู เดี๋ยวฉันจะไปหัดทำเค้กกับขนมปัง ร้านเราจะได้เปิดเป็นร้านเบเกอรี่ด้วย ดีไหมดีไหม
จัดไปเลยจ้า แต่ว่าฉันขอชิมเป็นคนแรกนะ
ได้เลย
ด่วนเศรษฐีนี100 ล้านตกอับมายืนขายแซนด์วิชอยู่ข้างทาง จากเมื่อก่อนจับเพชรจับทอง ตอนนี้ต้องมาจับแซนด์วิช
ตายข่าวอะไรอ่ะน่าสงสารจัง คนอะไร ดวงมันจะตกต่ำได้ขนาดนั้น
สงสัยบุญเก่าคงจะหมดแหละ
นี่พวกคุณยังไม่เลิกมาก่อกวนฉันอีกเหรอคะ
นั่นน่ะสิ ถ้าพวกคุณว่างนะ ก็ไปหางานทำให้เป็นประโยชน์เถอะค่ะ
ได้ยินไหมอะหยกสงสัยพวกมันจะอิจฉาเราแหละ ถึงกับต้องแซะกันเลย
ฉันน่ะไม่ต้องมาทำงานหลังขดหลังแข็งแบบพวกแกหรอก เพราะฉันน่ะรวย รวยมาก รวยไม่หวั่นไม่ไหว
รวยขนาดที่ว่าพวกฉันหาเงินแค่วันเดียวยังได้มากกว่าที่พวกแกนั่งขายแซนด์วิชโง่ๆอย่างนี้อีกอ่ะ
อุ๊ย แต่พวกฉันไม่บอกหรอกนะว่าพวกฉันรวยยังไง เพราะสวรรค์น่ะสั่งให้พวกฉันรวย
คุณหยกคุณฝนใช่ไหมครับ ผมในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอเชิญตัวพวกคุณทั้งคู่ไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
สอบปากคำพวกเราทำอะไรผิดคะ
เงินในบัญชีของพวกคุณทั้งสองคนเป็นบัญชีผิดปกติ เข้าข่ายฟอกเงินให้กับธุรกิจสีเทา
ธุรกิจสีเทา
ผมเลยต้องเชิญตัวพวกคุณไปสอบปากคำให้แน่ชัดครับ
คุณตำรวจคะ พวกฉันไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลยนะคะ พวกฉันเป็นแค่พนักงานธรรมดา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถามสองคนนี้ดูเลยก็ได้นะคะ
พวกคุณสองคนรู้จักเขาด้วยเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ ฉันไม่รู้จักพวกเขาเลยสักนิด
พวกเขาก็แค่ลูกค้าขาจรที่ผ่านมาก็เท่านั้นเองค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นเชิญพวกคุณสองคนเลยครับ
เดี๋ยวเราจะทำยังไงกันดีอะไหนแกบอกว่าจะไม่มีทางโดนจับไง ใครจะไปรู้แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้อะ
ไปครับ เชิญครับ ไปครับ
เฮ้ยนี่แหละนะที่เขาว่า โกงแต่ได้ดี มันได้ดีแต่ไม่ยั่งยืน สู้เราทำมาหากิน ซื่อสัตย์ในอาชีพ ยั่งยืนกว่าเยอะ
กว่าจะคิดกันได้ สุดท้ายก็ต้องไปชดใช้ความผิดกันแล้ว
ช่างเขาเถอะว่า เรามาทำมาหากินของเราต่อดีกว่า
อืม ได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันทำแซนด์วิชมาเยอะเลยดีกว่า จะได้ขายส่งด้วย
โอเค ฉันคุยกับเจ้าของร้านให้
ดีมาก
ฝากดูแลคุณมิวด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
พวกนี้ของแท้หรือเปล่าคะ
ของแท้ครับ ทำไมเหรอครับ
ป้าเป็นไง รับลูกกาไหม
ป้าขอนาฬิกานะ
นี่พวกคุณเป็นโจรนี่
อยู่เฉยๆเถอะนะจะได้ไม่เจ็บตัว เพราะเราไม่ชอบทำร้ายเหยื่อ พวกเรามืออาชีพพอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จากศูนย์ดูแลผู้พิการค่ะ ตอนนี้เราได้คนแล้วนะคะ
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ไม่ทราบว่าจะส่งคนเข้ามาได้วันไหนเหรอคะ
ตอนนี้เลยค่ะ อีกไม่เกิน10 นาทีถึงลูกค้าเลยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่รัก ไม่ต้องห่วงนะ ศูนย์นี้เขาได้มาตรฐาน
ครับที่รัก คุณไปทำงาน คุณก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ผมดูแลตัวเองได้
ค่ะ ที่รัก
ฟ้าเร็ว
รู้แล้วหน้า
ๆ ทำหน้าให้มันดีๆหน่อย
ก็หน้าหนูมันเป็นแบบนี้อ่ะมาด้วยก็ดีแล้ว
นี่ยายฟ้า พ่อกับแม่แกยังไม่เลี้ยงแกเลยนะ ถ้าไม่ได้ฉันเลี้ยงแกมา
ป่านนี้ก็ได้เป็นขอทานแล้ว โอ๊ยป้า พูดก่อหูหนูตั้งแต่เล็กยันโต พูดคำอื่นบ้างได้ไหม และไอ้บุญคุณที่มันท่วมหัวหนูอยู่ทุกวันนี้ หนูถามจริงๆเถอะ งานที่ป้าให้หนูทำอยู่ทุกวันนี้ มันเลี้ยงตัวหนู หรือว่าเลี้ยงตัวป้ากันแน่
หน่อย ชิชะ กะโหลกกะลาหนังหนาจริงนะแกยายฟ้า แหม พอย่างเข้า19คิดจะปีกกล้าขาแข็งเลยเหรอ
เปล่าซะหน่อยป้า
หรือแกอยากโดนฝ่ามือลำลูกกาฮะ
ไม่
รีบไปเดี๋ยวลูกค้ารอ
ฝ่ามือลำลูกกา
เร็วๆ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณสองคนใครจะเป็นคนดูแลคุณมิ้วเหรอคะ
ป้าจุ๋มค่ะ
ฟ้า ทั้งสองคนเลยค่ะ
อ้าว เหรอคะ แต่ที่ออมแจ้งไป ออมขอพี่เลี้ยงแค่คนเดียวนี่คะ
ป้าเห็นไหมเขาแค่คนเดียว
เดี๋ยวหลังแหวนเลย เออ พอดีหลานของป้าเขาเป็นเด็กกำพร้านะคะ ป้าก็เลยต้องพามาด้วย แต่เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงนะคะ จ่ายแค่ป้าคนเดียว
ที่รัก เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะ
จ้ะที่รัก
เออ แล้วใบส่งตัวกับใบเสร็จล่ะคะ พอดีออมต้องไปเบิกเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท
อ๋อ เดี๋ยวส่งตามมาค่ะ
อ้าว พอดีออมต้องใช้ด่วนนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวออมโทรเข้าศูนย์ไปตามเรื่องเอกสารดีกว่า
ป้าบอกแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ศูนย์ดูแลผู้พิการ วารินรับสายค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีจะขอเอกสารส่งตัวบ้านคุณจีรายุค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่เลี้ยงเข้าหน้างานวันไหนเหรอคะ
วันนี้ค่ะ ตอนนี้เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
เจอแล้วค่ะคุณลูกค้า
ได้ไงอะป้า
เดี๋ยวว่าส่งแฟกซ์ไปส่งตัวให้นะคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่รัก เย็นนี้อยากกินอะไรไหม
อะไรก็ได้
โอเคค่ะ ฝากดูแลคุณมิวด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
ป้าทำได้ยังไงอะ
เรื่อง
ก็เรื่องใบส่งตัวไง
ก็ก่อนที่ฉันจะโดนไล่ออกฉันไปเจอแฟ้มเอกสารขอพี่เลี้ยงมาดูแลที่บ้านคุณจิรายุ ฉันก็เลย
ป้าเขาเรียกแล้ว
ก็ไปสิ
ค่ะค่ะ คุณจิรายุ
พาผมขึ้นไปห้องนอนหน่อยสิผมจะไปพักผ่อน
อ๋อได้ค่ะฟ้าไปช่วยกันเร็ว ค่อยๆเอนตัวค่ะ ฟ้าเราลงไปข้างล่างกันเถอะให้คุณจิรายุเขาพักผ่อน
ได้ค่ะป้า เดี๋ยวพวกเราลงไปก่อนนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ไปฟ้า
โอ้ย ป้าของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย
ใช่น่าจะหลายตังค์เลยนะเนี่ยฟ้า
พวกนี้ของแท้หรือเปล่าคะ
ของแท้ครับ ทำไมเหรอครับ
ป้าเป็นไงรับลูกกาไหม
ลำขนาดเลยลูก ป้าขอนาฬิกานะ
ไม่ได้ป้าเราต้องแบ่งกัน
นี่พวกคุณทำไมถือวิสาสะแบบนั้นล่ะครับ
อย่ายุ่งได้ไหมคนเขาจะแบ่งทรัพย์สินกัน
นี่พวกคุณเป็นโจรนี่
เฮ้ยจะโทรศัพท์เหรอ ฮะออมสินจะโทรหาแฟนเหรอ
อยู่เฉยๆเถอะนะจะได้ไม่เจ็บตัว เพราะเราไม่ชอบทำร้ายเหยื่อพวกเรามืออาชีพพอ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้าใบส่งตัวที่หนูแจ้งเมื่อเช้านี้มันเป็นของปลอมค่ะ
ฮะ หมายความว่าไงนะ
ศูนย์ไม่ได้ส่งพี่เลี้ยงไปให้คุณจิรายุค่ะ
แล้วคนที่มาเมื่อเช้าล่ะ
เขาเป็นแม่บ้านที่โดนไล่ออกในข้อหารักทรัพย์ค่ะ
ที่รัก
ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้า ยังอยู่ในสายหรือเปล่าคะ
ฟ้า เร็วๆเราต้องไปบ้านอื่นต่อ
ป้าเราไปปล่อยของก่อนดีกว่าหนูจำเป็นต้องใช้เงิน
โอ้ยเดี๋ยวค่อยใช้รีบออกไปจากที่นี่กันก่อน คุณผู้หญิงทำไมกลับไวจังเลยล่ะคะวันนี้
นี่ป้าจะไปไหนกันเนี่ย
พอดีญาติมาหาที่บ้านเลยต้องรีบกลับไปฟ้า
เดี๋ยว คุณมิ้วอยู่ไหน
นอนพักผ่อนอยู่ข้างบนค่ะ
นั่นมันทรัพย์สินของคุณมิ้วนี่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ฟ้าเร็ว
จะไปไหน
ไม่หรอกไม่
หยุดนะ จะไปไหน
ตำรวจ
เป็นคนดีไปที่ไหนใครเขาก็ต้อนรับ แต่ถ้าเป็นคนเลวมีที่เดียวที่ต้อนรับ นั่นก็คือคุก
ของป้าคนเดียวเลยสอนให้หนูเป็นโจร
ติดคุกตอนแก่เลยเนี่ย สารอดไปได้ตั้งหลายบ้าน
ยังจะพูดอีกเหรอ
ไปโรงพักเดี๋ยวนี้เลย เร็ว
นี่แหละหน้าที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับ